ครับนี่ก็เป็นบทเพลงนะครับรวมไปถึงภาพเบื้องหลังในอดีตที่ผ่านมาของพี่ไม้หนึ่งกอกุนทีนะครับที่มีส่วนร่วมแล้วก็มีการเรียกร้องเพื่อร่วมกันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของเราต่อไปนะครับก็ขอร่วมไว้อาลัยเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ทางด้านของประเด็นการจากไปเนี่ยนะครับของคุณไม้หนึ่งกอกุนทีนะครับซึ่งในขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นกำลังเร่งสืบพยานเพื่อหาสาเหตุการลอบสังหารกวีประชาธิปไตยไม้หนึ่งกอกุนทีโดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นให้น้ำหนักในเรื่องของการเมืองนะครับแต่ก็ยังคงไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้งไปครับ พลตำรวจโทวินัยทองสองผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าในขณะนี้ต้องให้พนักงานสืบสวนหาข้อมูลเบื้องต้นจากประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์อย่างชัดเจน สำหรับประเด็นสังหารที่มีน้ำหนักมากในขณะนี้คือประเด็นการเมืองแต่ยังไม่ได้ตัดประเด็นอื่นออก ขณะที่พลตำรวจตรีทิติราชหนองหานพิทักษ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหัวหน้าพนักงานสอบสวนระบุว่ายังคงต้องตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุและขอความร่วมมือจากพยานบุคคลญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของผู้ตายในการให้ข้อมูลเพื่อหาสาเหตุการตาย จากนั้นจึงจะตัดประเด็นที่มีน้ำหนักน้อยออกไปทีละประเด็น ลักษณะการลงมือก่อเหตุและอาวุธปืนที่ใช้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าผู้ลงมือเป็นมืออาชีพหรือไม่เพราะการจ่อยิงในระยะกระชั้นชิดผู้ที่ผ่านการฝึกยิงปืนพื้นฐานก็สามารถลงมือได้ ส่วนการสอบถามข้อมูลจากผู้ที่มาร่วมรับประทานอาหารด้วยก็ไม่เป็นประโยชน์มากนักเพราะแทบจะไม่เห็นเหตุการณ์อะไร ขณะที่สนานจิตบางสะพานนักเขียนร่วมอุดมการณ์ก็ออกมาเร่งสมาคมนักเขียนให้แสดงจุดยืนเกี่ยวกับการสังหารนายกมลดวงผาสุขหรือไม้หนึ่งกอกุนที การเสียชีวิตของไม้หนึ่งนั้นได้รับความสนใจจากสำนักข่าว เอ พี โดยอ้างคำให้สัมภาษณ์ของพันตำรวจเอกธนวัฒน์วัฒนกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยว่า ไม้หนึ่งหรือนายกมลถูกมือปืนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาประกบยิงที่ลานจอดรถร้านอาหารท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดทางการเมือง ไม้หนึ่งนั้นเป็นนักเคลื่อนไหวประชาธิปไตยและเป็นสมาชิกคนเสื้อแดงที่ให้การสนับสนุนรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร โดยบทกวีของไม้หนึ่งนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการเมืองเป็นหลัก